อย่าเบี้ยวอีกนะผมไม่ชอบสนใจขยะร้านเพิ่มไหมครับป้า
ฉันไม่เอาของแกหรอกไอ้หน้าเลือด
พวกนี้คืนยาคืนเย็นจริงๆเลยตอนผมให้ยืมก็ไม่เคยชานะส่งแค่ดอกหรอ
ใช่จ้ะฉันมีแค่นี้
น่าเบื่อจริงๆเลยคนที่นี่
นี่จ้ะเอาไปให้หมดเลยจ้ะ
จะหาเงินจากไหนล่ะทีนี้
มีปัญหาเรื่องมันนี่แล้วคุณผู้หญิง อยู่ไหมคุณเพิ่งออกมาหน่อย
20 บาทจ่ายมาเร็ว
โอ้ยแป๊บนึงสิ เอา
โอ้ยไม่มีแบงค์ย่อยได้ไงเรา เฮ้ย ไอ้อะไรวะเนี่ย
บัง วันนี้มาเก็บดอกเหรอจ๊ะ
เมื่อวานก็เบี้ยวไม่ยอมจ่ายผมนะ
นี่จ้ะเอาไปให้หมดเลยจ้ะ
เก็บเบี้ยวอีกนะผมไม่ชอบ
ครับครับ
เอาตังค์ทอนฉันนะโอ๊ยเดี๋ยวก่อนดิ
พวกนี้คืนยาคืนเย็นจริงๆเลย ตอนผมให้ยืมก็ไม่เคยชานะน่าเบื่อ
จ้ะแม่ เดี๋ยวหมวยหาเงินไปให้นะ จ้ะ จะหาเงินจากไหนล่ะทีนี้
มีปัญหาเรื่องมันนี่แล้วคุณผู้หญิง
อ่ะใบนี้ละกัน
นี่จ้ะ80 บาทจ้ะ
หวยใกล้จะออกแล้วยังขายไม่หมดอีกเหรอ
ใช่จ้ะป้าเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงดีไม่มีเงินส่งดอกบางปอนแล้ว
ก็รู้อยู่ว่าดอกมันแพงดอกร้อยละยี่ก็ยังจะไปเอาอีกนะ
ส่งแค่ดอกหรอ
ใช่จ้ะฉันมีแค่นี้
น่าเบื่อจริงๆเลยคนที่นี่ สนใจขยะร้านเพิ่มไหมครับป้าติดต่อผมได้
ฉันไม่เอาของแกหรอกไอ้หน้าเลือด
หน้าผมมีเลือดละป้า ก็ไม่มี ป้างั้นผมเอาผัดกะเพรา
เออไปนั่งรอก่อนไป
ไฮคุณปอน นี่ค่ะ
คืนนี้ตรงเวลาตลอดเลยเป็นลูกหนี้ที่ดีของผม
แล้วคุณอยากได้ลูกค้าเพิ่มไหม
อ๋อ อยากสิ ถ้าคุณหาให้ผมได้เนี่ยผมให้แค่คอมมิชชั่นคุณด้วยนะ
ฉันมีเยอะเลยนะ เพื่อนที่ทำงานโรงงาน แต่ว่าคุณจะไหวเหรอ ถ้าเกิดว่าเขากู้กันเยอะๆอะ
เยอะๆสิดีผมชอบ
แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะ ถ้าเกิดว่าคุณไว้ใจฉัน ฉันจะหาเงินให้คุณได้อีกเยอะเลย
โอ้ ทำกับผมแบบนี้ได้ยังไงไอ้ผู้หญิงนิสัยไม่ดี
เขาเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
เห็นว่าถูกหมวยมันโกงนะ
อย่างบังเนี่ยนะ จะถูกสาวโรงงานอย่างหมวยโกง
ใช่ มันไว้ใจหมวยให้เอาเงินไปปล่อยกู้ที่โรงงาน สุดท้ายหมวยมันชิ่งไปละ แต่เราอะรีบไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันเห็นเราเดี๋ยวมันจะทวงเงินอีก
เฮ้ยยูเอาเงินไอมา เอาถั่วไหม20
ไม่เอาไม่กินถั่ว
อร่อยนะมันซื้อน้อยอร่อยแน่
เออเอามาถุงหนึ่งแล้วกัน
เออชงเดียว
แล้วแบบเนี้ยมันน่าช่วยไหมล่ะ
โอ้ เอาเงินที่ติดพร้อมคืนมา
เฮ้ย เงินอะไรมั่วเนี่ย แกมันไม่มีเงินละจะเอาเงินที่ไหนไปให้ใครยืม
คุณขี้โกงเอาเงินผมไปและคืนไม่ครบผมจะแจ้ง police
ไปแจ้งเลย ฉันก็จะแจ้งกลับเหมือนกัน ว่าแกปล่อยดอกโหด ถ้าตำรวจเขารู้นะ เขาไล่แกกลับประเทศแน่ ไอ้บัง
คุณไม่น่ารักเลยนิสัยไม่ดี
แกพอไม่มีเงินก็แค่หมาตัวหนึ่งเหรอวะ กลับประเทศกันไปได้ละ หากินกับคนไทยมามากพอแล้ว
ทำไมช่วยผมล่ะ คุณคืนเงินผมหมดแล้ว
ก็เพราะว่าฉันเข้าใจไง ในวันที่ฉันไม่มี ก็มีบังนี่แหละที่มาช่วย
จากเคยมีเงินเยอะๆไม่คิดเลย ว่าจะตกอับขนาดนี้
แล้วนี่ตกลงติดต่อหมวยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ ผมก็ไม่กล้าแจ้งตำรวจกลัวถูกจับเอง ลูกหนี้บางคนพอรู้ว่าผมไม่มีเงิน ก็ไม่คืนเลย ผมไม่รู้จะทำยังไง
แต่บังก็คิดดอกแพงไปนะ เขาอาจจะหากันไม่ทัน ฉันยังเคยหาไม่ทันเลย แต่ก็เข้าใจแหละ ตอนนี้บังลำบากอ่ะ แต่ที่ฉันช่วยอ่ะ เพราะว่าในวันที่มีบังก็ให้ฉันยืม
ผมคงไม่มีวันกลับไปรวยอีกแล้วแหละ
กินถั่วไหม
No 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 ยูซื้อไปแล้วกินเถอะ ถั่วไม้
ไม่เอา ซื้อน้อยแกก็ไม่พอใจ ชักสีหน้าอีก
ขนมก็มีนะอร่อยไม่แพง
ไม่เอา บอกแล้วไงว่าไม่ซื้อ
ซื้อหน่อยนะ อร่อยไม่แพง
เอ๊ะ ไอ้บังนี่ พูดไม่รู้เรื่อง
นี่ จะขายของกับเขาก็พูดจาดีๆหน่อย รู้ไหมว่าคนไทยเขาใจดีนะ แค่พูดจาให้อ่อนหวาน พูดกับเขาดีๆ เดี๋ยวเขาก็ใจอ่อน
จริงเหรอ
ใช่ ลองคุยกับป้าเขาดีๆสิ
ขอโทษครับป้าช่วยผมซื้อหน่อยได้ไหมผมลำบาก นะครับป้าคนสวย
นี่ สวย
สวย น่ารักแล้วกันนะครับป้าแต่คนใจดีคนน่ารัก
เออ เอามาหนึ่งแล้วกัน
ใจดีที่สุดเลยครับนี่ซื้อเยอะๆเลย ขอบคุณครับ Thank you Thank you ขอบคุณครับ
เห็นไหมล่ะ
ลอตเตอรี่จ้า ลอตเตอรี่สวยๆเลย
โง่
พูดกับเขาดีๆ
นุกครับ ตอนนี้คุณติดเงินผมอยู่ช่วยคืนมันหน่อยได้ไหม ตอนนี้ผมลำบากมากๆเลยผมไม่เอาดอกก็ได้
แกยืมเงินเขาไปก็ช่วยคืนเขาหน่อยเถอะ ตอนนี้เขาลำบากมาก
แต่ตอนนี้ฉันไม่มีเงินน่ะ ขอโทษนะบัง
งั้นผมขอเป็นอย่างอื่นแทนเลยไหม ลอตเตอรี่ไหมครับลอตเตอรี่เลขสวยๆมีนะครับลอตเตอรี่
เฮ้ยไอ้บัง ขายของหลายอย่างจังวะ
คนที่ใส่ไม่ดีคนเลวไอ้ผู้ชายชั่ว
นี่ มาทำงานในถิ่นฉันน่ะอย่ามาอวดดีได้ปะอยู่ให้เป็นนะรู้ไหมไหนเอาถั่วมากินหน่อยดิ
นี่ มาแกล้งเขาทำไม เงินคืนเขาครบยัง
แล้วแกไปดีกับมันทำไมนี่มันบังเงินกู้หน้าเลือดนะ
ตอนนี้บางเขากลับตัวทำมาหากินแล้ว แกจะไปว่าเขาได้ยังไง
มันกลับตัวอะไรมันไม่มีที่ไปนะหากถึงต้องมาหากินแบบเนี้ย
เฮ้ย
พวกแกนี่มันสมกันดีจริงๆเลยเว้ยไอ้บังก็หมดตัวส่วนไอ้พึ่งก็เตี้ยอุ้มค่อม
ถ้าผมไม่กลัวตำรวจส่งผมกลับประเทศนะ ผมกระทืบมันไปแล้ว ทีเมื่อก่อนนะมาขอยืมเงินผมแทบจะกราบเท้า
ช่างเถอะ อย่าไปสนใจเลย แล้วนี่เป็นไงบ้างขายของดีไหม
ก็ขายใจเรื่อยๆล่ะครับแต่ลอตเตอรี่ยังไม่หมดเลย
คุณก็เก่งนะ ขยันอดทน ทำทุกอย่างเลย
เมื่อก่อนผมก็เริ่มจากการขายผ้าขายถั่วครับแล้วก็เอามาปล่อยเงินกู้แต่ตอนนี้ผมก็กลับมาลำบากอีก เลยจะเห็น ว่าผมเคยไปใจร้ายกับคนอื่นขนาดไหน ลูกหนี้บางคน ก็สมน้ำหน้าบางคนก็คอยช่วย ถ้าผมกลับไปรวยอีกผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ผมจะไม่เอาเปรียบจะคอยช่วยเหลือทุกคน
งั้นฉันขอให้บังกลับมารวยได้ไวๆนะ
ผมจะไม่ลืมคุณเลยนะคุณดีกับผมมากเลย Thank you ลูกชิ้นครับถั่วต้มขนมก็มีหรืออยากจะเสี่ยงโชคก็มีนะครับ
ไปทำอะไรมาทำไมขายหลายอย่างแบบนี้
ขยันจังเลยเนาะขายทุกอย่างเลย
บังพามาส่งแล้วนะเดี๋ยวไปไลฟ์สดกัน ป้าแตนนกเดี๋ยวมาช่วยอุดหนุนหน่อยนะ
ทำทุกอย่างแบบนี้ไม่นานก็กลับมารวย
นับถือเลยนะทำทุกอย่างจริงๆ
มากินลูกชิ้นมากินลูกชิ้นน้ำชิมรสแซ่บ
เลือกเลยจ้า
ฉันเอาสองไม้จ้าบาง
ถั่วต้มก็มีนะเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้บางมีผ้ามานำเสนอ นี่ครับ ผ้าถุง ใครสนใจเนี่ย CF ได้เลยนะครับ
บางลูกค้าถามว่า100ได้ไหม
โอ้ no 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 100แพงไปบางให้80 บาท
บางเขาบอกว่าให้บางเต้นให้ดูด้วยอ่ะ
โอ้ย เต้นยังไงเต้นยังไง เต้นอย่างนี้เหรอ ใช่ไหมใช่ไหมอย่างนี้เหรอ
โห อยู่ร่วมบ้านกันแล้วเหรอลูกหนี้กับเจ้าหนี้ หรือว่านี่คือวิธีใช้หนี้ของแกว่าพึ่งยอมถวายตัวมาช่วยบังตกอับ
พึ่งขบวนหนี้ผมแล้วมีแต่คุณนะติดหนี้ผมอยู่
แกนี่มันฉลาดในการหาเงินนะแต่ว่าไม่ทันผู้หญิงระวังจะถูกหลอกเหมือนตอนไอ้หมวย
ถามจริงนะนั่นปากหรือว่าท่อน้ำทิ้งเหม็น พูดออกมาแต่ละคำนอกจากปากจะเหม็นแล้วคำพูดยังไม่มีประโยชน์อีก
จริงด้วย ปากเหม็น จะอ้วก อ่ะพวกขี้ฉา
ขายของต่อเถอะบัง มา
เป็นไงครับขายดีไหม
ตั้งแต่ปอนซื้อที่ที่นี่ แล้วให้ป้าขายฟรี ป้าก็ลดค่าอาหารลง ลูกค้าป้าเพิ่มมากขึ้นเลย
ฮะ ที่ตรงนี้เป็นของไอ้บังมันเหรอ
ไม่รู้เหรอว่าบังปอนเขาซื้อที่นี่ไปแล้ว แล้วก็ให้ป้าแตนมาขายของที่นี่ฟรี จ้างฉันมาขายลูกชิ้น แล้วก็ของอื่นๆด้วย
นี่แกมีเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอไม่เชื่อ
ป้าอยู่ไหนมานิว บางปอนเขาขยัน จนตั้งตัวกลับมารวยตั้งนานแล้ว
และผม คิดว่าจะไปซื้อคิวบิกของคุณด้วยนะ
ฮะไม่จริงอ่ะไหนว่าหมดตัวแค่ปีเดียวแกจะมีเงินได้ไง
เมื่อก่อนน่ะผมใช้เวลาไม่กี่ปีก็มีเงินมาให้พวกคุณกู้ได้และเนี่ยปีเดียวอ่ะทำไมผมจะทำไม่ได้
แกนั่นแหละมัวแต่ดูถูกคนอื่นเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองซะบ้างเถอะ
กลับไปถามหัวหน้าวินคุณนะว่าผมเนี่ยพูดจริงไหมและผมเนี่ยจะปรับมาตรฐานวินใหม่เป็นวินที่ไม่ขี้เกียจตั้งใจทำงานและไม่เอาเวลาไปยุ่งเรื่องคนอื่น
เออฉันจะไปถามหัวหน้าฉันดู
บัง ฉันสัญญานะว่าจะเอาก้อนเก่ามาคืนแต่ว่าตอนนี้ฉันยืมก่อนนะแม่ฉันต้องผ่าตัดอ่ะ
เอาแม่มาอ้างเลยเหรอแม่แกเสียไปแล้วนี่เสียไปไม่นานตั้งแต่ที่แกโกงบังไปอ่ะ บังอย่าไปเชื่อมันนะหมวยมันโกหกตอนนี้มันกำลังโดนตำรวจตามที่มันไปโกงเงินคนอื่นมาแกคงอยากจะได้เงินแล้วก็หนีไปไกลๆละสิกล้ามากนะที่กลับมายืมเงินบังปอนอีกอะ
นี่คงไม่มีที่ไปแล้วใช่ไหมเลยกลับมาหาผมเนี่ย คิดว่าผมโง่เหรอ
ถ้าฉันโดนจับนะฉันจะแฉแกให้หมดว่าแกปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดให้ตำรวจจับเข้าคุกไปเลย
บังครับนี่ครับที่ผมยืมไปพร้อมดอกเบี้ย
มันเกินนี่บอกแล้วไงว่าดอกเบี้ยตามกฎหมาย
บังให้ผมยืมตลอดเลยผมเกรงใจครับผมเลยให้เพิ่ม
เอาไปเถอะคุณลำบากชิงๆนี่
ขอบคุณครับ
ตอนเนี้ยบังเขาปล่อยกู้ตามกฎหมายแล้วแต่แกไม่รอดเพราะว่าฉันโทรแจ้งตำรวจแล้ว
Police Police ทางดีทางดี police เอาไปเถอะถือว่าฉันให้ถ้าจะกู้แค่นี้ไม่ต้องกู้หรอกตอนเย็นมาเอาละกัน ให้พอมาเกินอีกแล้วผมบอกแล้วไงว่าผมไม่เอาดอกเบี้ยถ้าตำรวจมาจับผมเนี่ยผมจะทำยังไงเอาขึ้นไป
ขอบคุณค่ะบัง ขนมจ้า อ้าวบังสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำไมให้เยอะจังละบังนี่มันเยอะกว่าที่ตกลงกันไว้อีกนะ
คุณเป็นคนขยันนี่ถือว่าเป็นโบนัส
ขอบคุณค่ะ
ขายดีจังเลยนะคะป้าช่วงนี้ของหมดทุกวันเลย
บางปอนเขาเป็นคนแนะนำลูกค้ามาให้ด้วยแหละ
คนไทยน่ารักครับโดยเฉพาะ
เออคุณมิสเตอร์ปอนครับ ตอนนี้ผมไม่มีตังค์เลยอ่ะ ผมขอกู้หน่อยได้ไหม
แกก็กล้าเนาะทำอะไรกับเขาไว้ตั้งเยอะ
ก็ตอนนี้ผมไม่ได้วิ่งวินแล้วอ่ะ เงินก็ไม่มีนะบางปอนผมขอกู้หน่อย ดอกเท่าไหร่ก็ได้
ของเก่าคุณยังไม่คืนผมเลย
ถ้าเกิดผมได้ก้อนนี้มา ผมจะไปหางานทำแล้วเอามาคืนพร้อมของเก่าด้วยครับ
นายลองเต้นให้ผมดูสิถ้าผมพอใจเนี่ยผมจะให้เงิน
ได้ครับได้ อ้าว ไม่ขำหน่อยเหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมจัดให้อีกท่า
สนุกดีสนุกดีผมชอบผมชอบ เอาไป20
ฮะ แค่เนี้ย
ถ้ากระโดดจบผมจะให้อีก1,000
อ้าว รออะไรล่ะครับ
พอพอพอ จะไปไหนก็ไปคุณไม่น่ารังเกียจ ตอนที่ผมมีคุณก็มานอบน้อมทำดีด้วยตอนที่ผมไม่มีคุณก็มาซ้ำเติม แย่มากๆ
ไม่ว่าใครก็มีขึ้นมีลงกันทั้งนั้น บางปอนก็เคยทำไม่ดีมาก่อน แต่เขาก็กลับใจ แต่แกน่ะ ยังไงก็อย่างนั้น
อย่าคิดว่าคนที่ล้มแล้วเขาจะกลับมายืนไม่ได้อีกนะ เราไม่ควรไปเหยียบย่ำใคร เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องให้เขากลับมาช่วยอีกไหม
ขอโทษนะบัง
เอ๊ะว่าแต่สองคนนี่ยังไงฮะ
พึ่งน่ารักดีครับ